หักบ่ลง
ลุง
สวัสดีค่ะ
เรื่องมามัดตึงไหม
อ่านะพงมามอบเลยครับกับความเร็ว
ก็นี่แหละครับก็
เขาเรียกต้นอะไรครับอำนาจเจริญ
ฮกหลงครับ ถ้ามีใครมีครอบครองก็มีคนรักคนหลงก็ขอให้มีคนรักคนหลง
แค่นี้ก็หลงก็แย่อยู่แล้ว โอ้ย
หลงหลงทางแล้วหลง
ไม่หลงทางครับ
หลงทางได้แต่
หลงรัก
อย่าหลงใจ
ครับ
เขาเรียกต้นอะไรนะ
ฮกหลง
ที่ที่เขาทำอะไรตอนนี้ที่ดังเลยเนี่ยเขาเรียกบอลอะไร
บอลสีบอลสี
มีวิธีดูแลแนะนำ
อันนี้รู้ทุกคนรู้ทุกคนแล้วใช่ไหมว่าต้นอะไรต้นอีหยัง
ต้นอีหยัง
ร้อนสี
ต้นอีหยังนี่
บอนสี
หกหลง
พกหลง
ต้นอีหยังนี่
หกหลงหกหลง
อย่าถามอีกเด้อแล้วก็ เอฟ ซี ถามว่าต้นอะไรฮกหลงเด้อฮกหมายถึง
พกหมายถึงอะไร
ไม่รู้เหมือนกันฮกบ้านเราก็แปลว่าลก
ลกหกฟิว
อันนะครับอันฮกมันฮก
ฮกครับแต่ว่า
มันฮก
อันนี้ฮกฮกหลงเนี่ยก็จะเป็นบอลโบราณเรา
อ๋อ
บอลโบราณ
กระถางนี้เท่าไหร่ครับ
ผมไม่ตีราคาครับ ไม่รู้ว่าจะตีราคาไงเพราะผมปลูกก็ไม่ได้ว่า
ต้องถามพี่มนา
ครับไม่
อ๋อพี่มนาใช่พี่มนารู้
ผมปลูกสะสมมานานแล้วครับ
ในตลาด
เพาะเนื้อเยื่อ
พอดีพอดีมันมีกระแสผมก็เลย
หรือว่าแยกหน่อแยกหน่อหรือเพาะเนื้อเยื่อ
แยกหน่อครับ แยกหน่อ
ขยายพันธุ์ในการแยกหน่อ
ครับใช้การแยกหน่อครับ วิธีดูแลก็
ครับ
ช่วงนี้เป็นฤดูฝนเอ้ยฤดูหนาว
ฝนฝนนะพี่เอาเอาดีๆครับพี่ช้าๆช้าๆ
มันจะงามช่วงฤดูฝนครับฤดูฝนนี่เราไม่ต้องรดน้ำไม่อะไรมันก็งาม
แต่ให้ตากฝนใช่ไหม
ครับ
หรือว่าเอาหลบฝน
ตากฝนก็ได้หลบฝนก็ได้แต่ว่าเราต้องให้มา <laughs> ลุงเล่นมุกอยู่เรื่อยเลย
เอ้ากลัวเขาไม่ถึงแปด
ทีนี้
เดี๋ยวบนก็พูดก่อน
ช่วงนี้น่ะ ปกติแล้วมันจะลงหัวครับ ครับ จะลง
มีหัวด้วย
ครับ มันมีหัว หัวอยู่ข้างในเหมือนเผือกอะครับ เราสามารถเอามาผ่าขยายพันธุ์ได้
แล้ว มีเหลี่ยมไหมครับ
เหลี่ยม
หัวมีเหลี่ยมไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าพี่แยกหน่อแล้วพี่เห็นไหมอ่ะพี่ก๊อกก๊อกนิวเห็นไหมว่ามันมีเหลี่ยมไหม
ครับ ก็มันก็จะมีเหลี่ยมมีมุมของมัน
ไม่ไม่ผมถามอ่ะหัวมันมีเหลี่ยมไหมครับ
ไม่มีเหลี่ยมหรอกครับ
ไม่มีเหลี่ยมเนาะ
ครับ ไม่มีครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่มีเหลี่ยม
ครับ
ครับ ก็เลยคิดว่าตัวเองก็คงไอตัวเนี้ยก็คงเหมือนคนปลูกอะครับคงไม่มีเหลี่ยม
แต่เสื้อเนี่ยมันเซนซีน้อยเนี่ยเซนซีน้อยอ๋อพรพลพล
อ๋อ อันนี้ ครับ น้อยพรพลพลพอดีว่า เนี่ยกลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มของพระอาจารย์
ครับ
ลูกศิษย์พระอาจารย์ครับ
เนี่ยคล้องคล้อง
เขาทำให้ผม
คล้อง
ซึ่งผมเองก็ไม่เคยรับของอะไรจาก เอฟ ซี เลย ก็มีก็มีกลุ่มนี้ทำให้เสื้อให้ผม ผมก็รับครับ แต่ว่าอย่างอื่นผมไม่เคยรับ
อ๋อไม่ได้อยู่ในกลุ่มใช่ไหม
อยู่ในกลุ่ม
เสื้อให้
ใช่ครับ
เขาอยู่ในกลุ่ม
อยู่ในกลุ่มเพื่อนพรพลพลกลุ่มไลน์ครับครับ อันนี้ก็ผมเองก็
เขาเรียกต้นไม้ต้นไม้มงคลเนาะ
ครับผม
ปลูกในกระถางถึงจะสวย
ครับ
ถ้าปลูกแบบทั่วไปแบบสวยไหม
สวยแต่ก่อนบ้านผมอ่ะปลูกไว้หน้าบ้านอย่างเงี้ยเต็มเลยแล้ว
หายไปไหน
วางไว้หน้าบ้านหาย พี่มานาบอกคนแรกเลยจะมาขโมย เพราะว่าต้นหนึ่งมันอ่าสองต้นนี้เขาพี่พี่มานาบอกว่าแพงมากเลย
แพงขนาดไหน
แล้ว
ไหนครับ
แล้วหน้าแล้งนี่มัน
พี่จะขโมยไหม
ปลูกได้ไหมคะ
ทุกคนมีหลักฐานนะเด้อ
ได้ตลอด
ให้คนอื่นเอาไปก็คนนี้เด้อ
ถ้าไว้หน้าบ้านจะมา
ช่วยกันชี้ช่วยกันชี้ต่อให้คนอื่นเอาไปก็คนนี้เอาเด้อ
มันไม่ได้ก่อยเหมือนเผือกบอกคะบอกว่า
อันนี้สามารถรื้อกระถางแล้วก็แยกใส่กระถาง
อ๋อได้
แยก
ได้
ได้
อ๋อแยกได้อีก
อันนี้มันสวยงามแต่
มันไม่ได้ก่อยเหมือนเผือกบอกคะ
แต่ถ้าไอ้ของที่มันใส่กระถางแล้วมันกลัวมันจะหายคือต้นแมงดาแต่มันหายาก
ต้นแมงดาเป็นไงเป็นไง
เออใบแมงดามันหอมอันนั้นใส่แจ่วได้เลยอันนั้นมันจะหายถ้าบ้านเรานะเพราะเขาไปใส่แจ่วมันหอมไอ้นี้ไม่หายหรอก
ถ้าหายก็พี่
จะขายได้หรือเปล่า
ถ้าหายก็พี่มานาครับ
เพราะว่า ถ้าเกิดซื้อปุ๊บเขาเรียกว่ารับของโจร
ไอ้ต้นกี่บาทลุงต้นเท่าไหร่อ่ะ
นี่เริ่มรู้กฎหมายแล้วนะเริ่มรู้กฎหมายแล้วนะเออเริ่มมีกฎหมายในตัวนะ
พี่ว่าต้นกี่ต้นเท่าไหร่
เออ
ราคาที่ประมาณหกพัน
โอ้โหจริงอ่ะพี่จริงไหม
ที่บ้านแกขาย
ไม่รู้ผมจะพูดยังไง
เพราะว่าเป็นกอที่
อ๋อพี่พี่ไม่ตอบก็ได้ พี่ก็ก๊อกนิวไม่ตอบก็ได้ครับ
จริงพวกนี้จริง
พยักหน้าก็ได้ครับ จะได้ไม่มีเสียงจะได้ไม่มีพยานจะไม่ได้มีหลักฐาน
ผมไม่อยากตีค่ามันเป็น
อย่างนี้ก็พอ
นะครับเพราะว่าผมเอามาให้
ตีความกฎหมายเขาก็บอกไม่รู้อ่ะเขาเขาเขย่าหัวเฉย
ด้วยใจ ผมเอามาให้ด้วยใจครับ อยากจะนำมาให้ครับก็เลยไม่อยากจะตีค่าเป็นราคา
พี่ก๊อกก๊อกนิวเอามาเดี๋ยวเสือก็พาไปโยงไปนู่นอีกแล้ว เสือบอก
เสือก็ต้องพามา
นะ
พามาด้วยนะ
เสือบอกถึงแปดแน่ๆพูดอย่างเงี้ยถึงแปดแน่ๆเดี๋ยวเสือก็ต้องตอบโต้ไปอีกเอ้าไม่ลืมแล้วเนี่ยต้นอะไรนี่
ฮกหลง
ต้องพูด
หกหลง
ถ้าไม่พูดจะจำไม่ได้ แต่ถ้าเคยพูดมันจะอ๋อเคยพูดอยู่ฮกหลง
เคยพูดแต่ว่าบอลสี
ฮกภาษาบ้านเฮาวะ
หกหลง
ฮกฮกหลงฮกแปลว่าหยังฮก
คือ
ลกลกมันรกภาษาไทยเรียกว่ามันรกฮกแปลว่าหลงมาสั่นป่ะบ้านเฮาหลงกับว่าหลงหมดแล้วเนาะ
ฝากฝากถ่ายรูปให้หน่อยขอถ่ายลุงผมผมขอลุง
อันนี้มีพยานแล้วนะครับว่า
ผมขอถ่ายรูป
ได้ครับ
กับลุง
มีพยานแล้วนะครับ ถ้าใครเอาไป
มานะ
ไม่ว่าเป็นใครก็แล้วแต่ เราจะบอกคนนี้เอาไป
กดให้พี่หน่อย
ครับโอ้ยนี่ของพี่ยา
วันนี้ค่อยมารับค่าคอมเมื่อวานนี้ค่อยตามไปไปตาม ใช่ไม่เห็น
ค่าคอมเขาทำบุญไปแล้ว
ค่าคอมค่อยบอก
ทำบุญไปแล้ว
ประกาศผ่านไลฟ์อยู่ว่าค่อยเอาไว้นี่
ได้ยินอยู่เขาจะมารับน้ำเจ้านี่
อ่ะผ่านครับ
ไม่ไม่ไม่ค่าคอมทำบุญไปแล้ว
ไป
หนึ่งสอง
ค่าคอม
เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามรูปนะ
ขอบคุณพี่ก๊อกนิวนะครับ ที่มอบอ่าต้นไม้มงคลนะครับ ต้นฮกหลงนะครับ ก็บอกพี่มานานะไม่ไม่ต้องเอาไปนะพี่นะครับ
ผม
ครับช่วยกันดูแลนะพี่นะครับ
ผมแต่
ถ้าพี่อยากขยายไง
เออเพื่อพี่
เราหลายช่องนะนี่สี่สิบห้าสิบช่องเนี่ย
แยกเป็นกระถางมันจะแตกกอไปครับลุงแยกเป็นกระถางกระถาง
ก็พี่
ถ้าถ้าเราแยกเป็นกระถางแล้วปลูกรอบๆอย่างเงี้ยจะได้กอใหญ่ขึ้นครับ
พี่พี่ก๊อกก๊อกนิวยืนยันแล้ว หัวต้นฮกหลงไม่มีเหลี่ยม
ครับ รับรองไม่มีเหลี่ยม
ไม่มีเหลี่ยม
คนปลูกไม่มีเหลี่ยมก็ไม่มีเหลี่ยมหัวคนปลูกก็ไม่เหลี่ยมเลยคม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคสวยนะครับ หอมไหมครับพี่
ไม่หอม
ไม่หอมนะพี่
ครับ
เป็นไม้ฟอกอากาศครับผม
ไม่หอม ถ้าไปขยี้ก็ไม่เหมือนต้นแมงดา
ลุงต้องต้องเก็บไว้ที่ร่มนะครับ เพราะว่า
แบบร่มลำไรใช่ไหม
ครับ ตอนเช้านี่รับแสงแดดตอนเช้ายิ่งดี
ร่มลำไรก็ต้องหน้าบ้านนี่นะมันลำไร
ครับ บริเวณบริเวณ
ไปช่วยกันดูแลเด้อ
ครับให้อยู่
อย่าให้ใครมายกเด้อ
อย่าให้หาย
อย่าให้พี่มานามายก
เจ้าเด้อ
สงสัยต้องจัดเวรยามเฝ้าแล้วล่ะค่ะ
ร้อนนะคะ ไม่ต้องให้หาย
ร้องเพลง Happy Birthday ให้ก๊อกก๊อกนิว
ร้องไปแล้ว
อ้าว
ร้องอยู่นี่ร้องไปอยู่นี่
กลับกลับวันไหนครับ จะกลับวันไหน
กลับวันนี้แหละครับ
กลับวันนี้เลย
บ้านผมอยู่บัวขาวนะครับกุชิ
ไม่ไม่รอไอจุดไฟใต้แสงเทียนแล้วร้องเพลงอาจารย์กระท่อมชมจันทร์แล้ว
เหมือนแรงเหมือนแรง
กระท่อมชมจันทร์ภูยาฟ้าใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำบรรยากาศร้องเพลงกล่อมจันทร์ตอนเย็นครับตอนเย็นมีแสงจันทร์นิดๆอ่าอยู่ได้อยู่ได้ไหมครับ ไม่ได้
เดี๋ยวดูก่อนครับ เพราะว่าผมเองก็ไปกลับตลอด
อย่าไปสัญญาใครง่ายๆถ้าทำได้ค่อยสัญญา
ครับ ใช่ครับ
ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องสัญญา
ใช่แล้ว
มันจะมีข้อผูกมัด
ครับ
ถึงหรือยังครับ
กี่นาที
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่มีใครเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดาด้วยนะคะแม่ดาแฟมิลี่ค่ะขอบคุณค่ะ